ประกาศถึงพี่น้องเดอะค็อปทั่วสยามประเทศชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลคนเดิมกลับมาแล้วเพจเก่าอาจจะปลิวไปแต่จิตวิญญาณและความบ้าคลั่งของเราไม่เคยหายไปไหนพวกเขาลบเราได้แต่พวกเขาฆ่า passion ของพวกเราไม่ได้บ้านหลังใหม่ของเราพร้อมแล้วที่นี่จะยังคงเป็นพื้นที่สำหรับเดอะค็อปพันธุ์แท้ที่มีใจให้แต่ลิเวอร์พูลวิเคราะห์เจาะลึกถึงเครื่องจัดเต็มทุกอารมณ์หลังเกมเหมือนเดิมมาร่วมกันสร้างตำนานบทใหม่ทวงคืนพื้นที่ของเรากดติดตามเพจใหม่ของเราด่วนแล้วช่วยกันแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่าพวกเรากลับมาแล้ว You will never walk alone แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่าง description นี้นะครับแฟนๆไปร่วมสนุกด้วยกันร่วมเชียร์ไปด้วยกันเหมือนเดิมชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกลับมาแล้ว สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนลุยส์ ดิอาซจ่อสวมเสื้อเสือใต้นะครับได้บินตรงถึงมิวนิกตรวจร่างกายวันพรุ่งนี้สิ้นสุดทุกข่าวลือเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับมหาอำนาจลูกหนังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันจ่อปิดดีลกระชากตัวลุยส์ ดิอาซปีกความเร็วสูงทีมชาติโคลอมเบียจากลิเวอร์พูลเต็มที หลังบรรลุข้อตกลง ค่าตัวมูลค่ามหาศาลที่คาดว่าสูงถึง75ล้านยูโรนะครับ แหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือที่สุดยืนยันตรงกันเลยนะครับว่า ดาวเตะในวัย 28 ปีได้อำลาแคมป์ปรีซีซั่นของหงส์แดงและมีกำหนดเดินทางถึงรัฐบาวาเรีย ในวันนี้ ก็คือวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนะครับถึงแล้วก่อนจะเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่จะถึงนะฮะก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะข่าวล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะก็ สิ้นสุดนะครับดิอาซเป็นนักเตะไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ขอให้นายโชคดีนะแล้วก็ขอขอบคุณที่นายพาทีมลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเราจะคิดถึงนายลุยส์ ดิอาซ ว่าที่ซูเปอร์สตาร์โรเบิร์ตฟันธงเอ็นกูโมฮาอนาคตสดใส อันนี้โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายจอมเก่าของลิเวอร์พูลก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าลีโอเอ็นกูโมฮาปีกวันคิกของหงแดงจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปในอนาคตได้อย่างแน่นอน และมีโอกาสได้ร่วมงานกันในช่วงปรีซีซั่นรอบนี้นะครับ เอ็นกูโมฮานะครับซึ่งถูกดึงตัวมาจากเชลซีเมื่อปีที่แล้วนะครับได้สร้างความฮือฮาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นด้วยการลงสนามเกมอุ่นเครื่องที่พ่ายให้กับ เอซีมิลานไป 2-4 ณ สนามไคตักสเตเดียมที่ฮ่องกงนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รวมทั้งประเดิมประตูแรกไปแล้วนะครับในเกมแบบปิดที่ถล่มสต็อกซิตี้ไป 5-0 นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อน โรเบร์ตสันนะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่ด้านหลังเอ็นกูโมฮาในครึ่งแรกของเกมพบกับเอซีมิลานเขายอมรับว่ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่ดาวเตะในวัย 16 ปีแสดงออกมา และมั่นใจนะครับว่ารุ่นน้องรายนี้นั้นจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ หากสามารถพัฒนาและรักษาฟอร์มการเล่นในระดับสูงต่อไปได้ แบ็กซ้ายในวัย 31 ปีนะครับกล่าวว่าพวกคุณดูสิเขาเป็นเด็กดีและมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ เขามีคนอย่างโมซาลาห์คอยให้คำแนะนำซึ่งสามารถช่วยเขาได้มากเช่นกันเราพยายามช่วยเหลือเขาและเทรนนีโอนี่เสมอพวกคุณรู้ไหมพวกเขายังเด็กมากๆแต่พวกเขาก็เป็นเด็กดีและพวกเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าดังนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันและยิ่งพวกเขาฝึกซ้อมและเล่นกับพวกเรามากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่านี่คือ2เกมหลังสุดที่ผมได้เล่นโดยมี ลีโอยืนอยู่ตรงหน้าและเขาก็ยังคงพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าแต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ดูดีเลยทีเดียว นอกจากนี้โรเบร์ตสันนะครับยังขอโทษสำหรับการระเบิดอารมณ์ใส่ผู้ตัดสินระหว่างเกมเมื่อเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จุดโทษที่ชัดเจนหลังโดนนักเตะมิลานปะทะจากด้านหลังโดยกล่าวว่าผมคิดว่าครึ่งแรกเป็นเกมที่สูสีกันมากเราเสียประตูจากการโต้กลับซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลย แต่ผมคิดว่าเราสร้างโอกาสดีๆได้หลายครั้งเชื่อมเกมในแดนกลางดีๆและอะไรทำนองนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าพอใจ ในครึ่งหลังเราไม่อยากเห็นผลลัพธ์ออกมาแบบนี้แน่นอนว่าสกอร์มันดูไม่ดีเท่าไหร่เราอยากจะชนะเกมนี้แต่เราก็ทำได้ดีมากและมันเป็นสัปดาห์ที่หนักหนาสาหัสในแง่ของการฝึกซ้อมและผู้เล่นก็เหนื่อยล้าแต่ผมคิดว่าเราทำได้ดีพอที่จะเดินหน้าต่อไปได้ บางครั้งเราก็ลืมไปว่ากล้องกำลังถ่ายอยู่และผมก็นึกถึงมันตอนพักครึ่งผมเลยต้องขอโทษด้วยที่แสดงอาการหงุดหงิดผู้ตัดสินแต่ผมยังคงคิดว่ามันเป็นจุดโทษ แต่คุณดูสิผมอยู่ในกรอบเขตโทษผมคิดว่าผมจะยิงได้แล้วแน่ๆแต่กองหลังมาสกัดผมเอาไว้ผมเลยคิดว่ามันเป็นจุดโทษแต่มันก็แค่เตรียมที่จะคุยกับโมเพื่อที่จะได้ยิงแทนเขาแต่แน่นอนคุณไม่ควรสบถถ้อยคำใส่กรรมการนะผมขอโทษจริงๆด้วยโรเบร์ตสันกล่าวทิ้งท้าย ใส่เกียร์เดินหน้า ฟาวเลอร์กระตุ้นหงแดงรีบปิดดีลอิซักให้ได้ ร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับตำนานหัวหอกลิเวอร์พูลก็ออกมากระตุ้นบอร์ดบริหารหงแดงเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลมาล่าตะข่ายในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับ ในวันที่ผ่านมานะลิเวอร์พูลแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซักส่วนนิวคาสเซิลก็ไม่ต้องการปล่อยตัวเขาออกไปแต่ล่าสุดดาวยิงในวัย 25 ปีขอขึ้นบัญชีย้ายทีมเรียบร้อยแล้วและกุนซือเอ็ดดี้ฮาวก็ยืนยันว่าแข้งรายนี้จะไม่ตามไปสมทบกับทีมในช่วงปรีซีซั่นที่เอเชีย ขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลเพิ่งบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวลุยดิอาร์ตปีกพลังใบให้กับไบเยิร์นมิวนิกในราคาสูงถึง 70 ล้านยูโรซึ่งทำให้เกิดกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าพวกเขาเตรียมนำเงินมาระดมทุนไล่ล่าอิซักและในมุมมองของฟาวเลอร์ก็สนับสนุนให้หงแดงปิดดีลหัวหอกชาวสวีเดนให้ได้ อดีตโซน่าเจ้าของฉายาเดอะก็อดนะครับกล่าวผ่าน The Redmen TV ว่าในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเราทุกคนคงอยากเห็นเขาย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ใช่ไหมล่ะ เมื่อคุณดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและประตูที่เขาทำได้ในแต่ละปีแล้วสถิติต่างๆและฟอร์มการเล่นของเขามันสุดยอดมาก ผมว่าเขาจะสานต่อความสำเร็จนั้นได้และหวังว่าจะเป็นแบบนั้นกับลิเวอร์พูลหากคุณต้องเลือกนักเตะจากพรีเมียร์ลีกสักคนเมื่อปีที่แล้วที่คุณอยากจะให้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าชื่อของเขาอเล็กซานเดอร์ อิซัคน่าจะออกจากปากของแฟนบอลถึง 90% ฤดูกาลที่แล้วเราอาจต้องการกองหน้าตัวหลักที่ไว้ใจได้สักคนในสนามอิซัคคือคนนั้นเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้หากเขาย้ายมา ล่าสุดนะครับสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลเตรียมพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่ทำลายสถิติกับอังกฤษจำนวน130ล้านปอนด์ให้กับนิวคาสเซิลพิจารณาในทันทีหากพลพรรคเสรีกระดงไฟเขียวให้อิซักย้ายทีมได้และคาดว่าข้อตกลงส่วนตัวระหว่างนักเตะกับหงส์แดงจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ด่วนหงส์แดงกินแห้วนะครับท็อฟฟี่มาเหนือเมฆเจาะคว้าโฟฟาน่าเสริมแนวรุกดิดอิทแอนฟิลด์สื่อวงในของลิเวอร์พูลรายงานมาว่าเอเวอร์ตันสโมสรคู่ริร่วมเมืองเมอร์ซีไซด์ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งฝีเท้าดีของโอลิมปิกลียงไปเสริมทัพเต็มทีแล้ว โฟฟาน่านะครับลงสนามกับลียงไปทั้งหมด 41 เกมในฤดูกาลก่อนทำไปได้ 11 ประตูและ 6 อาซิสต์ซึ่งผลงานชิ้นโบแดงนี้เองทำให้เจ้าตัวกลายเป็นที่สนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่รวมถึงลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาทางเสริมทัพแนวรุกในตำแหน่งปีกซ้ายเพื่อทดแทนหลุยส์ ดิอาซที่เตรียมย้ายไปเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิก ล่าสุดนะครับพอจอยนักข่าวคนดังจากเดอะไทม์ก็เป็นอีกรายที่ระบุว่าเอเวอร์ตันกำลังเดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัวโฟฟาน่าและดาวเตะในวัย 20 ปีก็เป็นหนึ่งในนักเตะเป้าหมายที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินต้องการสัญญาด้วย ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการใช้นักเตะระบุผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมว่าเอเวอร์ตันได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับลียงแล้วเริ่มการเจรจาเบื้องต้นกับเอเย่นของดาวเตะในวัย 20 ปีไปแล้ว โดยข้อเสนอแรกอยู่ที่ราว 36 ล้านยูโรซึ่งลียงต้องการค่าตัวไว้ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีของโฟโฟน่าซึ่งปัจจุบันทีมของอาร์เน สล็อตอยู่ระหว่างการทัวร์ปรีซีซั่นหลังจากที่เลโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย 16 ปีแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมก็อาจเป็นเหตุผลที่พวกเขายังไม่มองหาปีกซ้ายคนใหม่นะครับขณะเดียวกันในตำแหน่งปีกซ้ายหลังจากการจากไปของหลุยส์ ดิอาซนั้นโคดี้ กักโปจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักของทีมโดยดาวเตะชาวดัตช์ในวัย 26 ปีทำงานโดดเด่นในฤดูกาลก่อนหลังยิงได้ถึง 18 ลูกและทำไปอีก 7 อาซิสต์จากการลงเล่น 49 เกมก็ถือว่าเป็นแนวรุกคนสำคัญอันดับที่ 2 ต่อจากโมเมดซาลาห์นะครับ ข่าวด่วนสะเทือนตลาดนะครับหงแดงทุ่ม130ล้านปอนด์ไล่อิซักแล้วจะปิดดีลยักษ์เสริมแนวรุก หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในตลาดนักเตะนะครับส่งสัญญาณทวงคืนความยิ่งใหญ่อย่างชัดเจนโดยการยื่นข้อเสนอมหาศาลมูลค่า รวมแล้ว130ล้านปอนด์เพื่อสู่ขอดาวยิงฟอร์มร้อนอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลคาดการจะปิดดีลในอีกไม่ช้านะครับ วงการฟุตบอลต้องลุกเป็นไฟนะครับเมื่อมีรายงานข่าวกรองระดับสูงระบุว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นการมูลค่าสูงถึง130ล้านปอนด์ประมาณ 5,850 ล้านบาทเพื่อกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลมาร่วมทัพ แหล่งข่าววงในยืนยันนะครับว่าข้อเสนอส่วนตัวระหว่างหงแดงและนักเตะได้ลุล่วงไปแล้วโดยอิซักตกลงที่จะปลดปากกาเซ็นสัญญายาว5ปีในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้เหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาระหว่าง2สโมสรเท่านั้นนะครับแฟนๆรอดูนะครับ48ชั่วโมงนี้นะฮะน่าจะมีข่าวดีให้เราได้รับทราบกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ทำให้ยืดเยื้อนะฮะจะทำให้เสร็จให้จบเร็วที่สุดนะฮะเพื่อความพร้อมสำหรับการเปิดฤดูกาลนะครับฤดูกาลนี้ตลาดรอบนี้นะฮะสุดๆไปเลย ลิเวอร์พูลจัดหนักริชาร์ดฮิวโชว์ฝีมือระบายแข้งทำเงินเข้าคลังสโมสรทะลุ188ล้านปอนด์ ริชาร์ดฮิวนะครับผู้นำการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตลาดการขายนักเตะเมื่อสามารถระบายผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมพร้อมทำเงินเข้าสู่สโมสรได้แล้วกว่า 188.3 ล้านปอนด์โดยยังมีนักเตะหลายรายจ่อคิวที่จะย้ายออกจากทีมในเร็วๆนี้นะครับ การระบายผู้เล่นออกไปในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับสมดุลทางด้านการเงินของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับและเปิดทางสำหรับการเสริมทัพรายใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต โดยรายชื่อนักเตะที่ถูกปล่อยตัวไปพร้อมค่าตัวโดยประมาณ มีดังนี้นะครับ ลุยดิอาร์ตนะครับขายไป 65.5 ล้านปอนด์จาเรลคอนซ่า 35 ล้านปอนด์ฟาบิโอคาวิโย 27.5 ล้านปอนด์เชฟฟันเดนเบิร์ก 25 ล้านปอนด์เควินเคลเฮอร์ 12.5 ล้านปอนด์บ๊อบบี้คลาร์ก 10 ล้านปอนด์เทนอเล็กซานเดอร์โน 8.5 ล้านปอนด์แนทฟิลิป 3 ล้านปอนด์เบลลี่คูเมติโอ 1 ล้านปอนด์ฮามิแบลร์ 300,000 ปอนด์ ก็รวมทั้งหมดนะครับเป็น 188.3 ล้านปอนด์นะฮะ การทำเงินจากการขายผู้เล่นในครั้งนี้นะฮะจะช่วยลิเวอร์พูลมีงบประมาณที่แข็งแกร่งในการไล่ล่าเป้าหมายสำคัญในตลาดนักเตะโดยเฉพาะยิ่งการเดินหน้าคว้านักเตะระดับท็อปเข้ามาเสริมทีมเพื่อสร้างขุมกำลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปสำหรับฤดูกาลหน้านะครับ และดูว่าลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะมีรายงานมาว่ายังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาการย้ายทีมซึ่งก็จะช่วยเพิ่มเม็ดเงินให้กับสโมสรได้อีกในอนาคตอันใกล้แฟนบอลหงแดงนะครับต้องจับตาดูการทำงานของริชาร์ดฮิวอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับ ก็ที่แน่ๆก็ดาวินนูเยสแล้วก็เคียซ่านะครับเป็นรายต่อไปแล้วก็ยังมีเอเลียตอีกนะฮะโอ้ ก็ถือว่าได้เงินเข้ากระเป๋าเลยทีเดียวนะครับจะแปลงเปลี่ยนไปเป็นอิซักนะฮะ อาจจะไม่ซื้อปีกซ้ายหงแดงประกาศก้าวริมเส้นทางฝั่งซ้ายแกล่งทุกแผ่นกัปโปเอเกติเก้พร้อมลงอาละวาด พ่วงดาวรุ่งที่กำลังแจ้งเกิดอย่างเอ็นกูโมฮา ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะดับกระแสความกังวลของแฟนบอลอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยยืนยันหนักแน่นถึงขุมกำลังริมเส้นทางฝั่งซ้ายที่ยังคงเป็นจุดแข็งสำคัญแม้ไม่มีการเสริมทัพบิ๊กเนมพร้อมเปิดโผ3ขุนพลพระกาฬนะครับที่จะสลับกันสร้างมิติใหม่ในเกมรุกภายใต้ยุคของอาร์เนอ สล็อต ท่ามกลางเครื่องหมายคำถามนะครับถึงการเสริมทัพในตลาดนักเตะนะครับล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวระดับที่1สายตรงจากแอนฟิลด์นะครับ ได้ออกมายืนยันเสียงแข็งว่าบอร์ดบริหารของหงแดงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในขุมกำลังที่มีอยู่ โดยเฉพาะตำแหน่งปีกซ้ายนะครับที่ถือว่ามีตัวเลือกคุณภาพสูงหลากหลายนะฮะหลังจากการจากไปของหลุยส์ ดิอาซจะไม่ส่งผลกระทบ โดยนำทัพมาโดยโคดี้ กัปโปนะครับสตาร์ชาวดัตช์ที่พร้อมรับบทบาทตัวฉีกริมเส้นได้อย่างทรงพลัง แล้วก็เติมเต็มด้วยฮูโกเอกิติเก้ที่ย้ายเข้ามาใหม่จากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่สามารถเล่นทางซ้ายได้ แล้วก็สามารถขยับจากกองหน้าตัวเป้ามายืนในตำแหน่งนี้ได้เช่นกัน ซึ่งสร้างความยืดหยุ่นให้กับแนวรุกของทีมอย่างมหาศาลส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็เป็นที่น่าจับตามองนั่นก็คือการเตรียมผลักดันลิโอเอ็นกูโมฮานะครับวันนี้คิดพรสวรรค์สูงที่สร้างความฮือฮามาแล้วในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับเอซีมิลาน ซึ่งก็ น่าจะดันแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฐานะยังอะไหล่ชั้นยอดขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับในวัยเพียงแค่16 ปีเท่านั้นเองพร้อมเป็นตัวสอดแทรกสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งนะครับ ความหลากหลายของผู้เล่นทั้ง3สไตล์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอาวุธลับชิ้นสำคัญเลยนะที่อาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถนำมาปรับเปลี่ยนเทคนิคและรูปแบบการเข้าทำได้อย่างอิสระเพื่อพาหงแดงทวงความสำเร็จกลับคืนมาในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงแฟนบอลต้องเตรียมจับตาดูความร้อนแรงริมเส้นทางด้านซ้ายของพวกเขาได้เลยนะฮะ บทสรุปนะครับอาจจะไม่ซื้อตัวแทนหลุยส์ ดิอาซนะครับเพราะมีโคดี้ กัปโปนะครับเป็นตัวหลักสอดแทรกโดยเอ็นกูมาฮาแล้วก็เอกกิติเก้นะครับที่สามารถเล่นทางด้านซ้ายได้นะครับ ก็ ต้องติดตามต่อไปนะครับ สล็อตหวังให้เอกิติเก้เป็นอาวุธใหม่หงป้องกันแชมป์ อาร์เนอ สล็อตนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลมองว่าเอกิติเก้เป็นอาวุธใหม่ที่ช่วยทีมหงแดงป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งกองหน้าชาวฝรั่งเศสได้เริ่มต้นแสดงสิ่งนั้นให้เห็นแล้วว่าเป็นไปได้อย่างที่หวังจากการซ้อมไม่กี่ครั้งที่ผ่านมานะครับ สล็อตในสัมภาษณ์ถึงฮูโกเอเกติเก้เป็นครั้งแรกนะครับหลังหงแดงทุ่มเงินคว้าตัวดาวยิงชาวฝรั่งเศส ในวัย 23 ปีมาจากแอตแทกแฟรงก์เฟิร์ต สัญญากัน 6 ปีรวมโบนัสสูงถึง 79 ล้านปอนด์ราว 3,555 ล้านบาทนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปแล้วก็คือผมมีความสุขกับทีมที่เรามี นั่นคือสิ่งที่เราแสดงให้เห็น จากการไม่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาในฤดูกาลที่แล้วสล็อตกล่าวถึงกองหน้าคนใหม่ของทีมตอนนี้เราคว้าแชมป์ลีกได้แล้วแต่คุณเห็นได้ว่าทุกที่รอบตัวเราทั้งในพรีเมียร์ลีกและยุโรปว่าทุกทีมก็พยายามเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมดังนั้นเราจึงต้องการประสบความสำเร็จที่นั่นเช่นกัน ดังนั้นหากคุณทำในแบบเดียวกันที่เราทำเมื่อปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้แชมป์อีกเราต้องการพัฒนาผู้เล่นที่ยังอยู่และเราก็พยายามนำพลังใหม่ๆเข้ามารวมถึงอาวุธอย่างที่พวกคุณเรียกกัน และผมคิดว่าผู้เล่นที่เราดึงเข้ามาได้แสดงเห็นแล้วว่าในไม่กี่ครั้งที่เราได้ฝึกซ้อมร่วมกันและในเกมที่เราลงเล่นตอนนี้เรามารอดูกันว่าฮูโก้เอเกติเก้จะทำแบบนั้นได้อย่างไร ผมพอใจกับสิ่งที่เราทำมาจนถึงตอนนี้มากการเสริมทัพแต่ก็พอใจมากที่เรายังคงรักษาผู้เล่นที่ต่อสัญญาออกไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วไว้ได้หมายถึงโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟันไดค์ สำหรับเอเกติเก้นะครับมีลุ้นประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดที่2นะครับในทวีปเอเชียที่จะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่นนะครับในวันพุธที่30 กรกฎาคมนี้นะฮะ ด่วนร้านผู้ยกให้หงแดงเต็งหนึ่งคว้าโรดิโก้หากลาชุดขาว อนาคตของโรดิโก้นะครับกับเรอัลมาดริดยังไม่แน่นอนล่าสุดยูนิเบตเปิดราคาอัปเดตทีมใหม่หากแข้งซัมบ้าย้ายออกจากถิ่นเบอร์นาเบล เต็งหนึ่งคือลิเวอร์พูลที่แม้จะเพิ่งเซ็นสัญญากับฮูโก้เอเกติเก้ขณะที่เต็ง2เป็นไบเยิร์นมิวนิกตามมาไม่ห่างนะครับ อนาคตของกองหน้าชาวบราซิเลียนยังไม่แน่นอนว่าจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นซันเตโกเบอร์นาเบลต่อไปหรือไม่ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ซึ่งส่งผลให้มีข่าวหลายสโมสรตามให้ความสนใจนะครับขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลกำลังต้องการเสริมทัพแนวรุกต่อเลยนะฮะแม้เพิ่งได้ตัวฮูโก้เอกิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศส และสนใจดึงตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคของนิวคาสเซิลอยู่ก็ตามแต่เพิ่งเสียลุยดิอาร์ตไปให้กับไบเยิร์นมิวนิก โดยร้านภูเมืองบุรียกให้ลิเวอร์พูลเป็น 1-1 ที่จะได้โรดิโก้หากราเรอัลมาดริดโดยราคาอยู่ที่ 9-4 นะครับคือแทง4จ่าย9ไม่รวมทุนส่วนไบเยิร์นมาเป็นเต็ง2นะครับราคาไม่ห่าง 9-1 แทง1จ่าย9ไม่รวมทุนนะครับ อัตราต่อรองตัวสกัดใหม่ของโรดิโก้หากลาเรอัลมาดริดมีดังนี้เต็ง1ลิเวอร์พูล 9-4 เต็ง2ไบเยิร์นมิวนิก 9-1 เต็ง3แมนซิตี้ 10-1 เต็ง4อาร์เซนอล 12-1 และเต็ง5นิวคาสเซิล 20-1 นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ